ถอดสมองแล้วโยนทิ้งไปพอวันนี้พลกาบอลจัดมาแล้วครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมพลจากช่องกาบอลครับผลงานในช่องเมื่อวานนี้ครับเรียกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยครับหลุดไปถึงสามเข้ามาเพียงแค่หนึ่งแต่เมื่อวานนี้ครับอย่างน้อยในครอบครัวของผมเรียกได้ว่ายังพอได้สดชื่นกันอยู่เพราะแนวทางที่ผมวางไว้ให้มองบนเกือบทุกคู่และมาเกือบทุกคู่กันเลยทีเดียวครับเอาละครับพี่ๆท่านใดครับที่อยากได้แนวทางแบบนี้นะครับและยังไม่มีกลุ่มนำเล่นผมขอเรียนเชิญเลยครับเข้ามาอยู่ในครอบครัวผมไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นโครงการหรือ วี ไอ พี ครับผมและเหล่าเสียในครอบครัวผมครับจัดให้พี่แบบเต็มระบบกันอย่างแน่นอนเพียงปัดขวาใต้โปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่เพิ่มเพื่อนและเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกับผมได้เลยครับเอาละครับวันนี้ผมมีสี่ออเดิร์ฟครับมาฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมจะมีคู่ไหนบ้างครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเข้ามาฟังกันในคลิปได้เลยครับเอาละครับคู่แรกนะครับวันนี้เรามาดูที่ศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนเอเชียครับเป็นการพบกันระหว่างโอมานครับเปิดบ้านพบทางของกาตาร์โดยคู่นี้ครับผลงานฝั่งเจ้าบ้านอย่างโอมานครับเรียกได้ว่าช่วงนี้ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวครับด้วยการไม่แพ้กันเลยครับห้านัดที่เจอกันมาและเก็บชนะไปได้สองกระแสเชิงลึกในวันนี้ครับเปิดมาให้ฝั่งของกาตาร์ครับเป็นต่ออยู่พอสมควรคู่นี้ครับท่านต้องเลือกนะครับผมไปเจาะกระแสมาแล้วครับให้เลือกไปฝั่งทางของโอมานนี่ครับผมจะมองว่าโอมานครับมีผลงานที่ดูดีกว่าและฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่าบวกกับ head to head คู่นี้ครับที่เหมือนจะเป็นการเล่นบ้านใครบ้านมันทำให้เกมนี้ครับผมเชื่อว่าโอมานที่ได้เปรียบที่ในบ้านครับจะสามารถปิดประตูแพ้ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของโอมานไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับคู่ที่สองนะครับคืนนี้ครับเรายังอยู่กับคัดบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก โซนเอเชียครับเป็นการพบกันระหว่างอินโดนีเซียครับเปิดบ้านพบทางของซาอุดิอาระเบียโดยผลงานฝั่งเจ้าบ้านอย่างอินโดนีเซียครับเรียกได้ว่าไม่ได้แย่เลยครับด้วยการเก็บชนะมาสามจากห้านัดหลุดแพ้ไปหนึ่งและหลุดเสมอไปหนึ่งส่วนในผู้เยือนอย่างซาอุดิอาระเบียครับผลงานก็ถือว่าไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ครับด้วยการเก็บชนะมาสองจากห้านัดหลุดแพ้ไปสองและหลุดเสมอไปหนึ่งครับแต่กระแสเชิงลึกวันนี้ครับเปิดมาให้ฝั่งทางของซาอุดิอาระเบียครับเป็นต่อพอสมควรถ้าต้องเลือกคู่นี้ครับผมยังมองว่าให้เลือกไปฝั่งของอินโดนีเซียเดียวครับวันนี้ครับอินโดนีเซียได้เปรียบที่ในบ้าน ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับและ head to head คู่นี้ที่เจอกันมาล่าสุดอินโดนีเซียครับเล่นในบ้านของตัวเองและเก็บชนะจากทางของซาอุดิอาระเบียไปถึงสองประตูต่อศูนย์ทำให้เกมนี้ครับผมเชื่อว่า ทางอินโดนีเซียครับจะ เล่นในบ้านตัวเองและไม่แพ้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมแนะนำครับเลือกไปฝั่งของอินโดนีเซียครับไม่ผิดหวัง อย่างแน่นอนครับคู่ที่สามนะครับวันนี้ครับเรามาดูที่บราซิลกันบ้างดีกว่าครับเป็นการพบกันระหว่างแอตเลติโกมิเนโรครับเปิดบ้านพบกับทางของสปอร์ตเลซิเฟ่โดยคู่นี้ครับต้องบอกผลงานทางของแอตเลติโกมิเนโรครับถือว่าไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ครับด้วยการเก็บชนะมาสองจากห้านัดหลุดแพ้สองและหลุดเสมอไปหนึ่งครับส่วนในผู้มาเยือนอย่างสปอร์ตเลซิเฟ่ครับผลงานถือว่าค่อนข้างจะย่ำแย่เลยครับด้วยการเก็บชนะมาเพียงแค่หนึ่งจากห้านัดหลุดแพ้ไปสองและหลุดเสมอไปสองเอาละครับกระแสเชิงลึกในวันนี้เปิดมาให้ฝั่งของแอตเลติโกมิเนโรครับเป็นต่อพอสมควรคู่นี้ท้าต้องเลือกนะครับผมยังมองว่าให้เลือกไปฝั่งเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมิเนโรเลยครับถ้าดูผลงานและฟอร์มการเล่นครับถือว่าไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ครับแต่ตรงนี้ครับแอตเลติโกมิเนโรครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับและ head to head คู่นี้นะครับเหมือนเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับสามนัดล่าสุดที่เจอกันมาครับเล่นในบ้านของแอตเลติโกไปสองครั้งแอตเลติโกก็สามารถเก็บชนะไปได้ไปเล่นในบ้านของเลซิเฟ่ก็เป็นฝั่งของเลซิเฟ่ครับที่เก็บชนะไปได้ทำให้เกมนี้ครับผมเชื่อว่าแอตเลติโกมิเนโรครับที่ได้เล่นในบ้านตัวเอง จะสามารถเปิดบ้านเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเลือกไปฝั่งของแอตเลติโกมิเนโรไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับคู่ที่สี่นะครับวันนี้ครับเรายังอยู่กับลีกบราซิลครับเป็นการพบกันระหว่างมิลาโซครับเปิดบ้านพบกับทางของฟูมิเนเซ่ครับแล้วคู่นี้ครับผลงานฝั่งเจ้าบ้านอย่างมิลาโซครับถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยครับด้วยการเก็บชนะมาเพียงแค่หนึ่งจากห้านัดหลุดแพ้ไปสองและหลุดเสมอไปสองส่วนในผู้เยือนครับอย่างฟูมิเนเซ่ครับผลงานถือว่าไม่ได้แย่สักเท่าไหร่เลยครับด้วยการเก็บชนะมาสามจากห้านัดและหลุดเสมอไปสองเอาละครับกระแสเชิงลึกในนี้ครับเปิดมาให้ฝั่งทีมผู้มาเยือนครับอย่างฟูมิเนเซ่ครับเป็นต่ออยู่พอสมควรคู่นี้ครับท้าต้องเลือกครับผมยังมองว่าให้เลือกไปฝั่งของมิลาโซดีครับวันนี้ครับมิลาโซได้เปรียบที่ในบ้านครับและวันนี้ผมไปเจาะกระแสมามิลาโซครับเล่นในบ้านของตัวเองครับไม่แพ้ใครแล้วครับมาถึงสิบนัดติดทำให้เกมนี้ครับผมเชื่อว่ามิลาโซที่ได้เปรียบที่ในบ้านและทางของฟูมิเนเซ่ครับที่เวลาออกมาเป็นเกมเยือนจะไม่ได้ดูดีเท่าเกมในบ้านทำให้เกมนี้ครับผมเชื่อว่าทางของ มิลาโซครับทางของมิลาโซครับจะสามารถปิดประตูแพ้ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของมิลาโซไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าดูจะจัดขัดใจส่วนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ